ก่อนอื่นเลยเรากำลังชาร์จแบตอันนี้อยู่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ ทนดูอย่างนี้ไปก่อนนะ เราบอกไปใน After School Club อี พี แรกว่าเราสอบ DELF ไปช่วงประมาณกลางเดือนมกราคม ผลที่ได้ออกมาว่าผ่านหรือไม่ผ่านเราเพิ่งได้ช่วงเดือนประมาณพฤษภาคม และวันที่เราลงวิดีโอที่พูดเกี่ยวกับ DELF วันนั้นเราได้ผลสอบ DELF ที่เป็นคะแนนออกมาแล้วค่ะ <sighs> Finally อย่างแรกเลยคือเราก็ดีใจมากที่ว่าเราผ่าน สิ่งที่เราเกินคาดจริงๆก็คือคะแนนที่เราได้ออกมา ซึ่งเราก็มีอยู่ในนี้แล้วค่ะ นี่คือคะแนน DELF <coughs> Écrit compréhension ล้อเล่น การอ่าน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า การเขียน ยี่สิบสี่จุดห้า การฟัง สิบเก้า การพูด ยี่สิบสาม รวมกันเป็น แปดสิบแปด คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย ค่ะ ตอนแรกที่เราคำนวณคะแนนทุกอย่าง เราคิดว่าเราน่าจะได้มากสุด เจ็ดสิบห้า คะแนน แต่ว่าอันนี้คือได้เยอะกว่าที่เราคาดหวังไว้ เพราะฉะนั้น เย้ อันนี้คือเราสมัครกับโรงเรียนนะคะ ก็ไม่ได้บังคับหรอกว่าจะสมัครหรือไม่สมัคร แต่ว่าทุกคนในสายก็สมัคร เพราะฉะนั้นที่แรกที่เราได้รับการติวการฝึกมากที่สุดก็คือที่โรงเรียนของเราเอง ทักษะที่อาจารย์ในโรงเรียนติวให้เราเยอะที่สุดก็คือทักษะการฟัง ทักษะการฟังเราได้ทำการติวประมาณสัปดาห์ละครั้งสองครั้งประมาณนี้ก็คือทุกสัปดาห์เลย การอ่านการเขียนนานๆครั้งก็ติวที ส่วนการพูดเราก็จะมีการติวกับคุณครูที่เป็นคนฝรั่งเศสที่เป็นคน native เลย แต่ว่าการพูดการอ่านการเขียนก็จะไม่ได้เยอะเท่าการฟังนะคะ เอิ่มซึ่งมันแปลกมากเลย <laughs> นอกจากโรงเรียนที่เราต้องให้เครดิตแล้วเราก็ขอให้เครดิตอีกที่หนึ่งก็คือที่เรียนพิเศษของเราที่ที่เราเรียนชื่อโมดูโลนะคะ เป็นโรงเรียนสอนภาษาจะเป็นการเรียนกับคุณครู native แน่นอนว่าเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์เรา ซึ่งเราก็อยากให้สปอนเซอร์มากเลยเพราะว่าเราสมัครคอร์สเข้าไปประมาณสองคอร์สแล้วนั่นแหละค่ะหนังสือที่โรงเรียนโมดูโลเขาแนะนำมาก็จะเป็นหนังสือเล่มนี้ ตะดิง เล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่ว่าเป็นการตะลุยโจทย์ DELF ในนี้ก็จะมีโจทย์เยอะมากแบบ สองร้อยโจทย์อะทุกคนไม่รู้ดิ มันมีเฉลยด้วยนะทุกคน <laughs> เนี่ยแหละค่ะ เล่มนี้ก็ช่วยได้เยอะจริงๆ ต่อไปก็เป็นการที่เราเรียนเองด้วยตัวเอง สั่งสมความรู้ด้วยตัวเอง อันนี้เราจะมีเหมือนเป็นอาวุธลับไว้สองเล่มแต่แดง วิธีที่เราใช้ในการติว DELF ด้วยตัวเองที่ว่าลดเวลาการอ่านการเรียน แต่ว่าเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น <laughs> ก็คือฟังดีๆนะ จริงๆเราไม่ต้องฟังดีๆก็ได้ เดี๋ยวทุกคนย้อนกลับไปดูก็ได้เนาะ อย่างแรกเลยก็คือเรา research ตาม YouTube แล้วก็ตามแบบ Google ว่าแบบใน DELF ส่วนใหญ่เขาจะออกข้อสอบประมาณไหนบ้าง เราก็จะ list grammar ที่เราจะต้องใช้เป็น tense อะไรบ้าง เราต้องใช้การผัน verb แบบไหนบ้าง ที่เราติ๊กๆไว้ด้านหน้าก็คือ มันก็จะมีบางอย่างที่เรารู้แล้ว รู้แม่นๆแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะติ๊กไปว่าเออ อันนี้เราไม่ต้องอ่านแล้ว เพราะว่าเรารู้แล้ว เราก็จะมาย้อนอ่านในสิ่งที่เราไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร หรือว่าในสิ่งที่เรายังไม่รู้ เราก็จะลดเวลาการอ่านไปได้เยอะมาก แล้วก็มีการทำ list กับ vocab ด้วย และในการสอนสรุปเราก็จะชอบที่จะมีแบบประโยคที่เป็น examples มาให้ว่าแบบเอออันนี้มันอยู่ในรูปประโยคมันต้องใช้ยังไง หรือว่าสมมุติว่าเราจะไปใช้ในประโยคเราต้องใช้ยังไง ซึ่งเราจะพูดซ้ำทำไมมันก็ความหมายเดียวกัน จากนั้นเราก็มีการฝึก writing การเขียน essay ประมาณนี้เนาะก็คือฝึกไว้แล้วก็ให้อาจารย์ในโรงเรียนหรือว่าให้คุณครูที่สอนพิเศษมาช่วยตรวจให้ว่าแบบมันถูกหรือเปล่าตรงไหนมันผิดตรงไหนมันควรจะแก้อะไรอย่างนี้ไหม แล้วก็ส่วน part การพูดเราจะบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ simple นะคะ ก็คือในการพูด part แรกเราไม่แน่ใจว่าของทุกระดับหรือเปล่า แต่ว่าของ เอ สอง นะคะ ก็คือเขาก็จะมีการให้เราแนะนำตัวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง นาทีครึ่งประมาณนี้ ในการแนะนำตัว Tips ที่เรามีนะคะ ก็คือในเมื่อมันเป็นการแนะนำตัวเกี่ยวกับตัวเรา เขียนและจำไว้นั่นแหละค่ะ เขียนยาวๆไปเลย แล้วก็พยายามจำอาจจะไม่ต้องจำแบบคำเป๊ะๆแต่ให้จำหัวข้อว่าเราเรียงหัวข้อไว้ยังไง เรา connect เชื่อมต่อประโยคนั้นๆไว้ว่าอย่างไรบ้าง และสำหรับการพูดแนะนำตัวเราต้องพยายามพูดแนะนำตัว โดยที่ไม่ให้คนที่เป็นผู้สัมภาษณ์เราอะถามแทรกเราเข้ามาได้ พูดให้ครอบคลุมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือสคริปต์ที่เราใช้ในการสอบพูดจริง ๆ เลยนะคะ เราก็พูดชื่อของเราไป เราจะเป็นอายุเท่านี้ในอีกประมาณหนึ่งเดือนประมาณนี้นะอะไรอย่างนี้ เราก็บอกว่าเราเป็นคนจีนแต่ว่าเราอยู่ที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นเราก็เลยพูดภาษาจีนภาษาไทย และเราก็เรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม และด้วยความที่ว่าเราอยู่ในบรรยากาศเราโตมาในบรรยากาศที่ว่าเป็น multilingual เพราะฉะนั้นก็เป็นสาเหตุที่ว่าเราสนใจที่จะศึกษาภาษาอื่น ๆ ในทางนี้เราก็แบบลิงก์ไปว่าแบบตอนอายุประมาณแบบ สิบสี่ ประมาณนี้เราก็ได้ไปที่ประเทศฝรั่งเศส และนั่นก็เป็นจุดที่ว่าเรารู้สึกสนใจในภาษาฝรั่งเศส เพราะว่าเราก็อยากใช้พูดกับคนที่นู่น ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ประมาณว่าแบบทำไมถึงเรียนภาษาฝรั่งเศส เราเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่เรียนภาษาฝรั่งเศส เพราะว่าภาษามันสวยงาม เป็นภาษาที่เหมือนกับว่าเราร้องเพลงอย่างนี้ แต่ว่าครูฝรั่งเศสเราก็แนะนำมาบอกว่าจริงๆเราไม่ควรพูดว่าเราเรียนภาษาฝรั่งเศสเพราะภาษาฝรั่งเศสมันสวยงามหนึ่งมันเป็นคำตอบที่ค่อนข้างโหล และสองคำศัพท์ที่เราใช้ก็จะเป็นแบบ belle beautiful อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างที่จะง่ายมาก เพราะฉะนั้นลองหาคำตอบที่ว่าเชื่อมโยงเกี่ยวกับอนาคตของเราที่ว่าเราการันตีว่าเราจะได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสแน่ๆ อย่างเช่น เราอยากเรียนมหาลัยที่ประเทศฝรั่งเศส หรือว่าเราอยากทำงานที่ประเทศฝรั่งเศสตอนโตขึ้น เราอยากไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสตอนโตขึ้น มันเป็นการพูดถึงอนาคตเหมือนกับว่าเราดูแบบฟังดูแบบมี passion เยอะมากอะไรอย่างนี้ และสองในทางนี้เราก็สามารถที่จะอธิบายได้ด้วยว่าในอนาคตเราอยากทำอะไรต่อ เหมือนกับว่าเป็นการลิงก์ไปในหัวข้ออาชีพในฝันอะไรอย่างนี้ มันไม่ต้องเป็นจริงก็ได้ทุกคนก็คือทุกคนก็ make เรื่องแล้วก็ลิงก์ลิงก์ไปก็ได้นะ การพูดอะพยายามพูดให้ไม่เป็นแบบหัวข้อชื่อ อายุ ที่อยู่ภาษาที่พูดได้ทำไมถึงเรียนฝรั่งเศส อาชีพในฝัน งานอดิเรก พยายามพูดให้มันแบบลิงก์แบบตึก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 แล้วก็ส่วนการพูดที่ว่ามันจะมีการจับฉลากขึ้นมา มีสถานการณ์สมมุติอะไรอย่างนี้ วิธีที่เราแนะนำนะคะ ก็คือฝึกเยอะๆ ให้ฝึกตามโจทย์อะไรพวกนี้เยอะๆ พอฝึกไปเรื่อยๆ ในหัวเราจะมีเหมือนแบบเป็นสคริปต์ที่มัน fix ไว้ให้อยู่แล้ว ตอนที่เราจับได้ไม่ว่าจะเป็นหัวข้ออะไรก็ตาม เราก็เหมือนว่าจะได้เป็นแผนผังว่าแบบเออแค่เติม คำไว้ในช่องว่างในนี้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 แล้วพูดออกไปก็ได้แล้ว นี่แหละน่าจะเป็นแบบ tips ในการสอบ DELF ที่เราใช้และได้คะแนน แปดสิบแปด มาได้อย่างแบบ งงๆ <laughs> ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าใครอยากให้ทำ tips การเรียนอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะบอกเรามาได้นะคะ ส่วนใครอยากได้สรุป DELF หรือว่าสรุปภาษาฝรั่งเศสของม สี่ หรือม ห้า สามารถที่จะ ดี เอ็ม เข้ามาได้ผ่านทาง Instagram Studygram ของเรานะคะ แน่นอนว่าสรุปเป็นสรุปฟรี หลายคนก็ถามว่าทำไมมันถึงฟรีทำไมถึงไม่แบบขอว่าแบบให้ follow กลับให้แบบแชร์ก่อนอะไรอย่างนี้นะ ก็เราจะบอกว่าแบบหนึ่งคือสรุปเราก็เราไม่ได้คิดว่ามันดีขนาดนั้น เราคิดว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยได้แต่มันก็ไม่ได้แบบทำให้ทุกคนได้เต็มในนี้ <laughs> และสองเราคิดว่ามันเป็นความรู้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็อยากที่จะแชร์ให้คนอื่น แต่ว่าก็อย่าใช้ในการพาณิชย์นะคะ แล้วก็นั่นแหละ ก็แค่นั้นแหละ <laughs> ก็ถ้าเกิดใครอยากได้สรุปก็มาขอเราได้ เราให้ฟรีเอ่อฝาก follow Instagram ของเราด้วย แล้วก็ฝาก subscribe ถึง แล้วก็ฝาก subscribe เดี๋ยวแล้วก็ฝาก subscribe channel นี้ด้วยนะคะ เผื่อ tips ในการเรียนในอนาคตเนาะ เย้ แค่นี้แหละค่ะ